สวัสดีค่ะ เรามาต้มส้มปลากดกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นปลากด สิ่งที่ต้องเตรียมนี่ค่ะ หอมแดงกระเทียมกระชายแล้วก็ข่าตะไคร้ค่ะ อันนี้เอาไปคั่วนะคะ อันนี้ผักขยงค่ะ พริกแห้ง เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ น้ำปลา ถ้าท่านใดทานปลาร้าก็เตรียมปลาร้าด้วยเลยก็ได้นะคะ อันนี้น้ำมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้ลงกระทะคั่วให้หอมก่อนนะคะ นี่ค่ะ กระทะเราร้อนแล้วเราก็ใส่นี่ลงไปก่อนนะคะ พริกใส่ทีหลังค่ะ นี่นะคะ เครื่องเราเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่พริกแห้งลงไปแล้วคั่วให้พริกแห้งสุกค่ะ เนี่ยนะคะ คั่วเสร็จแล้วค่ะ อันนี้สุกแล้วกระชายหอมแดงกระเทียมเราใส่ในครกนี้นะคะ ข่ากับตะไคร้เราแยกออกไปก่อนค่ะ อันนี้เราจะตำค่ะ ไม่ต้องแหลกมากนะคะ เอาแค่พอแตกๆพอค่ะ พอหอม ต่อไปเราเตรียมภาชนะนี่นะคะ มาตั้งเตาค่ะ อันนี้น้ำล้างครกที่เมื่อกี้ตำพริกนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะหนึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะ เติมน้ำอีกนิดนึง นี่ค่ะประมาณนี้ น้ำเดือดแล้วนะคะข่าตะไคร้ค่ะลงไป พริกที่เราตำไว้ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อย่าให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้เราใส่ดอกเกลือนะคะ ท่านใดไม่มีก็ใส่เกลือเข้าไปค่ะ นิดเดียวค่ะ ระวังเค็ม น้ำมะขามค่ะ อันนี้สามช้อนโต๊ะนะคะ ออกเปรี้ยวหน่อยค่ะ อันนี้เราใส่กะปินะคะกะปิอย่างดีค่ะ ใส่เข้าไปท่านใดใส่ปลาร้าหรือว่าปรุงเป็นน้ำปลาก็ปรุงตอนนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้กะปิแทนนะคะ ฉุนค่ะ อันนี้ผงชูรสนะคะ ไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ใช้เป็นเครื่องปรุงรสอย่างอื่น นี่ค่ะ เดือดดีแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมปลาของเราเลยนะคะ ปลานี้เราล้างเกลือมาอย่างดีแล้วนะคะ หล่น เสร็จแล้วเราปิดฝาไว้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เดี๋ยวเราปลาเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเดือดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ ผักขะแยงของเราใส่เข้าไป เดี๋ยวรอผักสุกนะคะ แล้วเราค่อยมาชิมกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ยังจืดอยู่ค่ะ เติมน้ำปลานิดนึงเพื่อความหอมด้วยแหละค่ะ นี่ค่ะน้ำปลาหนึ่งช้อนใส่เข้าไปเดี๋ยวเราตักกันเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเติมน้ำซุปลงไปถ้าท่านใดไม่ทานผักขะแยงก็ใส่เป็น ใบแมงลักแทนได้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะเครื่องจะแน่นๆเน้นๆเลยค่ะ ต้นหอมผักชีแทนก็ได้ค่ะแต่ว่า รสชาติมันจะไม่ค่อยเข้ากับกลิ่นของกระชายค่ะแต่ถ้าใส่ใบผักขะแยงจะเข้ากับปลามากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกท่านนี่ค่ะ เนื้อปลา แซ่บมากค่ะถ้าท่านใดไม่ทานเผ็ดก็ลดพริกเอานะคะนี่ค่ะ เนื้อปลาจะเป็นแบบนี้ ขอบพระคุณค่ะที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อืม หอมมากๆค่ะ เนี่ยค่ะผักขะแยงจะหอมมาก